สวัสดีครับ ช่องซากุระควาญบิ๊กนะครับ โอ้โห นี่นะครับ กลับบ้านครับ กำลังจะกลับบ้านจากวังทะลุ นี่ครับ ทีมงานวังทะลุครับ มีแค่นี้ครับ ข้างหน้าไปหมดแล้วครับ ดูบรรยากาศรอบข้างครับ ยามเย็น
นะครับ ไปรถก็วิ่งมาตามช้าง
สวัสดีครับ ช้างชื่ออะไรครับ
ขอบคุณครับ
ควาญชื่ออะไรครับ ควาญ
ควาญชื่อ
<laughs> ควาญชื่ออะไรครับ เอ้า ช้างเป็นอะไรครับ
ควาญชื่อควาญน้อยทองคำ
ควาญน้อยทองคำครับ นะครับ พังสร้อยเพชร เอื้องหลวง แล้วก็น้ำเพชรนะครับ นพรัตน์ ไปแล้วครับ กลับบ้าน ก็บดิงหนึ่งบอลนาเทิร์น <laughs> ครับ นู่นดูบรรยากาศ
เดินมาไกลมากนะครับ
เดินมาไกลมาก กี่กิโลครับ
ประมาณ 3 โลกว่า
3 โลกว่าไม่หนักนะครับ
ไม่หนักกว่า
<laughs> หนักไหม 3 โล ไม่หนัก ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ
ไม่หนักเท่าไหร่
3 โลเองนะครับ
ถามควาญโจ้หน่อย
ถามควาญโจ้ครับ ควาญโจ้ไปแล้วนู่น ไม่คุยแล้ว เมื่อกี้ยังคุยอยู่เลยครับ <laughs> บอกเฮ็ดช่องวะ
ไอ้ถ่ายลื้อๆ เลยเนี่ย
ถ่ายหรือ ถ่ายแล้วก็ไอ้จะแซงโดนเหรอ ครับผม นี่ โอ้โห
นะบิ๊กอยากดิ้งนะ
ซากุระ ควาญบิ๊ก
โอเค
อย่าไม่เด้อ รอดูนะครับ ซากุระ ควาญบิ๊กนะครับ โอ้โห
แชร์ให้หน่อยคะ
เขาทำให้ดิ ควาญเขียวก็ทำให้
<laughs>
ครับผม นี่ครับ ดูบรรยากาศครับ ยามเย็น ก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ดูพระอาทิตย์ โห แดงจ๋า แดงแป๊ด มองไม่เห็นแล้ว ดู นู่นครับ ซูมแล้วไม่ชัด ภาพมันเบลอครับ ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน ดู ถ่ายแกะชื่ออะไร นี่ครับ เส้นทาง ฮะ หมอ ก็น่ากดอ่อนวอช่องนะ
เฮ้ ถ้าเราอ่อนจูลืมไปเอ๊ะสิ
เอเนาะ เอหมอ
แว่น
เอหมอ นี่ครับ ไปครับ เดินไปเรื่อยๆ ครับ
ดูนะครับ คนขายแตงโมไป
นี่ครับ ทยายขายแตงโม เขาจะขายตรงนี้ แต่ตอนนี้หมดแล้วมั้ง
อาจจะหยุดงานแล้ว ตรงนั้นเอาโตกินแล้วเหมือน
ครับ อีก 1 กิโลเมตร ถึงหมู่บ้าน
ก็ได้กินกระเตียดมั่วเยอะยาย
เตียดกับอาเจียงบูฮะ
เนาะ กระเตียดอาแจบู
<laughs>
รถพ่วง รถพ่วง
รถพ่วงมาแล้วครับ ดูอาการช้างนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้โห นี่ครับ ควาญโจ้สุดหล่อนะครับผม หล่อหรือฟันหลอครับ
ฟันหลอครับ ฟันหลอ
รถพ่วงมาแล้วครับ คันหนึ่ง ไปครับ เดินไป นู่ แซ่ทุ่ง ไทยพระเฮ้ยไหน บิดังเฮ้ย ดังพระ อะไรดังครับ หูดังครับ
หูดัง
หูดังครับ ครับผม ไม่มีใครดังก็หูดังครับ แม่ยาย โอ้ย รถใครนี่ อีก 1 กิโลจะถึงหมู่บ้านครับ ประมาณนั้น ก็รออายอาย โอ้โห ครับ นี่ครับ
มีความสุขกับการ
มีความสุขกับการขี่ช้างครับ โอ้โห พระน้อยทองคำ
นานาตื้นไหมนะไปปุ๊บ ทำไมบ่อยู่วะเนาะ อาโจ้ยบ่ตุ๊ เนาะ
ถ่ายไป นี่ครับ ทีมงานผมครับ ทีมงานวังทะลุนี่
ไอ้ไทยมาคือว่ามือกลับมาเนาะ
ก็ถ่ายกูถูก กว่าจะถึงบ้านครับ
มือช่องลือเลยนะ มือช่องลือเลย
ไงแน่ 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 นึ่งก็ไงแน่
มิติใหม่ครับ มิติอีหยัง ครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
น้องเพชร ดูครับ โอ้ ไปเป็นเหมือนกันครับ โอ้โห นี่ควาญบอยครับ เอื้องหลวง
ช่องพื้นช่าง
ดูใน YouTube ควาญบิ๊กติดตามกี่คนแล้วไม่รู้ เขาให้ทำเนาะ ซากุระ โอ้โห มีสายซิ่งครับ สายซิ่งก็มาครับ ถนน สายซิ่งครับ สายซิ่ง ดูสายซิ่ง โอ้โห เด็กแว้น เด็กแว้น น้ำมันท่อหรืออะไรครับ ดังตุ้มๆ ดูช้างเสียวครับ ช้างกลัว ช้างกลัวเสียงท่อนะครับ ท่อดังมาก มีบ่ ซากุระ พังซากุระบ่ พังซากุระ ควาญบิ๊ก ซอโซ่ ซอโซ่ ไม่ใช่ซากุระนะ ซากุระ ดูแม่ยายทองคูณครับ เสียว กลัวครับ กลัวเสียงท่อ เฮ้ย ไปครับ เห็นบ่ เดี๋ยวเอาลงช่องนี้แหละ
ไหน ไม่เห็นมีเลย
ฮะ
พี่บิ๊กอะไรยังไม่ได้เปิดช่อง
ยังไม่ได้เปิดนะ
ช่องซากุระไม่มีนะ
ไม่มีนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้มีหรือเปล่า โอ้โห เสียงเด็กแว้นดังมาก แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ถึงหมู่บ้านผมจะหยุดคลิปเด้อครับเด้อ หยุดถ่าย เออ ไม่มี นี่แหละจะทำ นี่แหละจะลง จะลงอันแรกเลยเนี่ย ถ่ายเอง
มันมีช่องอยู่ ควาญบิ๊ก ซากุระมาแล้วครับ ช่องพังซากุระ
พี่เขียว แม่ FC เขาให้ถ่ายเด้ จักจังได๋เนาะ ก็ลองถ่ายไป ก็ลองถ่ายไป เพื่อจะคือนำเขา <laughs> ดูทุ่งนาครับ กว่าจะถึงบ้านครับ นู่น ใกล้ถึงวัดแล้ว ครับ ถ่ายให้แล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับ เบิ่งเอา ทีมงานครับ ทีมงาน แม่ยายกลัวเสียงท่อรถนะครับ เมื่อไหร่จะมาถึงสักทีก็ไม่รู้ ได้ยินแต่เสียงครับ ดังแต่ท่อ ล้อไม่หมุนหรือเปล่า ครับ ไปครับ ก็ส่ำนี้แหละวะ ถ่ายครั้งแรกครับ ครับผม
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
แค่นี้ครับ ผมครับ ลาก่อนครับ ลาไปไหนเนาะ ครับผม